เติบโตครับเข้ากับอยากส่วน อยากส่วนน้องนะครับ มาเอาบุญน้ำกันนะครับ ผมและคิดว่าพวกเขาน่าจะพร้อมแล้วนะครับผม
พี่ลำเพลินนะคะ น้องนุกน้องปายไปร่วมเตะบอลการกุศลนะคะ
น้องชายกับ
กับพี่เบียร์
ใช่นะ กับคนรักของเขาก็แล้วกันนะครับผม กับคนรักของเขาก็แล้วกันนะครับ
เนี่ยพี่ลำเพลินชงเองนะทุกคน
กับคนรักของเขาก็แล้วกันนะครับผม
กับคนรักของเขาก็แล้วกันนะครับผม
วันนี้ครับ ผมพาพวกเขา
เนี่ย
มาร้องเพลง ให้ทุกคนได้ฟังกันวันนี้ครับ
ไม่ปฏิเสธนะเนี่ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
นี่ไง
นุ๊กปายครับผม
เนี่ย ลุกขึ้นมาก็ไม่ได้ปฏิเสธใดๆนะ ไม่เขินไม่อายด้วยอ่ะ เนี่ย ทุกคนนะ อืม อันนี้พี่ลำเพลินชงเองนะ ร้อยวันพันเหตุการณ์นะทุกคน
หมดวันนี้ ในวันที่เราเติบโตครับเข้ากับอยากส่วน อยากส่วนน้องนะครับ มาเอาบุญน้ำกันนะครับ ผมและคิดว่าพวกเขาน่าจะพร้อมแล้วนะครับผม
ถ้าพูดถึงจะว่าอ่ามันมี
ครับ
ถ้า ถ้าพูดถึงว่าจะว่าเรามโนอะนะ
น้องชายกับ
พี่ก้องเขาก็พูด พี่ก้องกับพี่เบิ้ลห้วยไร่ ไอ้พี่เบิ้ลปทุมราช พี่เบิ้ลปทุมราชนะคะพี่เบิ้ลปทุมราชยิ่งบอกเออ
กับคนรักของเขาก็แล้วกันนะครับผม กับคนรักของเขาก็แล้วกันนะครับผม
นู่นไปยืนอยู่ใกล้ๆเมียมึงนู่น
กับคนรักของเขาก็แล้วกันนะครับผม
นะคะ แล้วพี่ พี่ก้องห้วยไร่ก็บอกให้เขากอดกัน
วันนี้ครับ
ให้เขาหอมกันให้ดู
ผมพาพวกเขา
เออ และ และและจะมาว่าพวกเรามโนไปเองได้ยังไงก็คือ
มาร้องเพลง ให้ทุกคนได้ฟังกันวันนี้ครับ
คนใกล้ตัวเขาก็ยังพูดยังมโนเลยไม่ใช่ว่าไม่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นุกปายครับผม
ไม่ใช่ว่า เอฟ ซี บางกลุ่มบางคนไม่ให้เกียรตินะคะ อืม มันไม่ใช่อ่ะ มัน มันก็อย่างเงี้ยแหละ เพราะฉะนั้นไม่ว่า ไม่ว่าเขาจะคิดไปแบบไหน ก็ ก็ปล่อยเถอะค่ะ นะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา เรา ใช่ไม่ใช่หรืออะไรยังไงนะคะ ทุกคน มันก็คือมันโลกของความเป็นจริงอ่ะ มันก็เป็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ เพราะขนาดเนี่ย พวกเนี่ย พี่ลำเพลินยังบอกเลยคนรักของเขา อ่า พี่เบิ้ลปทุมราชยัง ยังพูด ยังพูดไปแบบนั้น เราไม่รู้หรอกว่าเขาพูดเล่นพูดจริง แต่เขาก็พูดออกมาแบบนี้นะคะ
หมดวันนี้ ในวัน
อ่า อีกคลิปหนึ่งนะ อีกคลิปหนึ่ง อันนี้ อันนี้คืออีกคลิปหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยว โอ้ แสดงว่า อันนี้ อันนี้ผิด ผิด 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 เดี๋ยวนะ ส่งมาแล้ว ส่งผิดเหรอ น่าจะส่งผิดนะทุกคน น่าจะส่งผิดมันมี มันมีอีกคลิปหนึ่งอะที่ว่าระหว่างเตะบอลนะนะครับเอ่อทีนี้คนที่อยู่ข้างสนามนะนะคะ อ่าเขาก็บอกว่าอ่านุกธนดลอะไม่เป็นอันแบบ เตะบอลนะเพราะว่าอยู่ข้างสนามอะ อ่าพอดีพี่พอดีน้องปายปายโอริโออะนั่งอยู่ข้างสนามกับพี่ลำเพลินโดยพี่ลำเพลินอะใช้แขนใช้แขนเท้าเก้าอี้นะอ่าทีนี้โฆษกก็บอกว่า อ่าพอดีมันมีคลิปอยู่นะอ่าก็บอกว่าเอ่อ อะไรนะให้ พี่ลำเพลินอะเอาแขนออกเพราะนุกธนดลน่ะไม่เป็นอันเตะบอลแล้วนะคะสักพักหนึ่งก็ พอน้องมาได้สักพักหนึ่งก็มาเอากำลังใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปิดไปเดี๋ยวมันจะมีคลิปขึ้นมาหรอกเพราะว่าแม่อะติดตามนุ๊กปายใช่ปะเดี๋ยวนะ ใครเนี่ย ใครอะน่ารักจัง เดี๋ยวนะ สมรักอุ้ยตายแล้วสมรัก ไม่น่าอุ้ยว่าอยู่คุ้นๆเนี่ยคุณลุงโส น้องสมรักกำลังดังเลยเป็นพรีเซนเตอร์แป้งหล่อมากดู นะเดี๋ยวแม่ก็เป็น ด้อมของเขาอีกอ่ะ เออเขาน่ารักไง อืมเอาโอเคกดติดตามไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปแอบดู <laughs> เดี๋ยวดูนุ๊กปายก่อนแล้วกัน นะคะ แป๊บนึง อืม เดี๋ยวนะ เอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค่อยดูแล้วกันช่องไหนเนี่ย เออ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวหานุ๊กปายก่อน เดี๋ยวหาตัวคลิปที่มันเป็นก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ มีไหมที่เขาแซวในในสนามอ่ะ อันนี้ให้ดูรูปเฉยๆเพราะว่าเพราะว่ามันมีเพลงไงเดี๋ยวมันจะโอ๊ยตาย <laughs> นี่เอาเสียงขึ้นทุกคนเดี๋ยวก็โดนแบนหรอก กำลังใจ กำลังใจยืนอยู่ข้างๆ อืม คนรักของเขานะคะ นุกธนดลกับคนรักของเขานะพี่ลำเพลินบอก อ่ะเดี๋ยวดูคลิปอื่นต่อ เดี๋ยวมีเสียงไหมเดี๋ยวดูกัน ใส่เพลง ใส่เพลงไม่ได้ทุกคนมันติดลิขสิทธิ์ อืม เนี่ย ทุกคนดูเอา <chuckles> ก็คงจะได้แต่ดูเฉยๆนะ เพราะพอพูด พูดยังไง พูดอะไรก็ผิด เออ เออ นะ นานาจิตตัง อะดูเอาแล้วกัน เพราะพูดเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ๆ เอฟ ซี ก็ นะ มันมีหลายแบบไง บางทีเราก็มองว่าแบบนี้แบบเนี้ย แล้วก็พูด พูดแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่จะ ไม่ถูกใจพี่ๆ เอฟ ซี คนอื่นอีก เพราะฉะนั้นก็ดูภาพเอาแล้วกัน ไม่พูด ไม่พูดแล้วนะ คลิปนี้ไม่พูด <chuckles> คลิปอื่นค่อยจะพูด นี่ เตะบอล น้องปายเตะบอลนะ เป็นเกียรติมากๆ นะคะทุกคน เนี่ย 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 ก็อย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ย คุณโดน ก็อย่างเงี้ย นะ แล้วคุณก็บอกว่าไม่ให้เราคิดไปไกล ไม่ให้มโน ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่แค่เราอะคิดอ่ะ พี่ก้องก็ยังคิด พี่เบิ้ลก็ยังคิด พี่ลำเพลินก็คิด ไม่ใช่เราแค่เราคิด คุณธนดล คุณอย่ามาเบรกความคิดฉัน นะคะ ดิฉันก็คือ ก็คือจะ จะคิดอย่างเงี้ยแหละ จะมโนอย่างเงี้ยแหละ เนี่ย เอา ทุกคนดู อ่ะ ดูเอา ดูเอา คุณจะไปเบรกความคิดเขาได้ยังไง ดูคุณแสดง เนี่ย เนี่ย อ่ะ ใช่ไหม เออ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เขาคิดไปก็ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือมันไม่อะไร ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเป็นคนของประชาชนอยู่แล้ว นะ เป็นคนของประชาชนอยู่แล้ว บางทีมัน มันก็มโนแบบอะไรไปได้อ่ะ อืม ก็ไม่เป็นไรนะ ทำอะไรก็ได้ให้มีความสุขแล้วก็พอแล้ว อย่าคิดเยอะนะคะ คุณลูก อย่าคิดเยอะคุณลูก อืม เนี่ย ทุกคนก็ดูเอาล่ะ แม่ไม่รู้จะพูดไง เดี๋ยวมีพี่ๆ เอฟ ซี เขาไม่ชอบ บางคนเขาก็นั่นน่ะ แม่ก็เลย คลิปนี้แม่ไม่พูด แต่คลิปหน้า คลิปหน้า คลิปต่อไป ถ้ามันมีดราม่าหรือมันนู่นนี่นั่นน่ะ แม่ก็ต้องพูด แม่ก็ต้องวิจารณ์น่ะ เนี่ย ทุกคนดูเอาแล้วกัน อืม เขาก็รู้อยู่ว่าจะต้องมีกล้องถ่าย เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่ง เนี่ยนะ คลิปไหน นี่เหรอที่เขาบอก อันเนี้ย
โป้เข้ามาแล้วนะครับเอาเอาเราเอาดิโอ
โอริโอ อ่าเราแอบเห็นปลายปลายมาแล้ว
ครับผมตอนนี้ปลายปลายโปริโป้เข้ามาแล้วนะครับเอาเอาเราเอาดิโอนะครับผม
โอริโอ น้องปายตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ครับผมยินดีต้อนรับปลายปลายโปริโป้นะครับผม
อ่ายินดีต้อนรับค่ะ
พร้อมกับผู้จัดการเบสนะครับผมเลี้ยงมาด้วย
สวัสดีค่ะ
พูดก็ไม่ถูก
เลี้ยงมาด้วย
เชียร์ใคร
อยู่ที่ใครใครก็ไม่รู้ครับตอนนี้
เชียร์ไหนครับ
ส่งบอลกลับขึ้นหลังก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมปายปายโอริโอมาแล้วครับ เบอร์เก้า
ผู้นำพี่พี่ยก
ดน
ล้ำหน้านะครับตรงนี้
ไปแล้วครับไปแล้วครับล้ำหน้าครับผม
คงบ่มีไผ
อา เพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นะคะ ก็แบบคนอยู่ในสนามก็ไม่มีอันเป็นว่าไม่มีเตะนะคะ ก็นั่นแหละ เตะไปเตะมาสักพักหนึ่งพอรู้ว่าบัดดี้มาก็ มานั่งพักนะคะ มานั่งพักข้างๆ โอเค นะ อ่ะ โอเค ทุกคนนะ ก็อย่างที่เห็น เดี๋ยวดูคลิป คลิปต่อไป มันจะมีอ่ะ มันจะมีลงอยู่เรื่อยๆหรอก ธนดลและคนรักของเขา ธนดลและคนรักของเขา พี่ลำเพลินนะคะ <chuckles> พี่ลำเพลินเป็นคนพูดนะคะ เด็กๆก็ขึ้นเวทีแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะทุกคน อ่ะโอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่เพชรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือ อ่า ของแม่เพชรเนี่ยมันไม่ ไม่ ไม่แค่ด้อมนุ๊กปายนะ ทุกด้อมเลยนะ คือถ้าแม่เพชรดูอันไหนเสพอันไหนแล้วแม่เพชรก็อยากเอามาแชร์ก็จะทำให้ดูนะคะ